ครับ ผมเซลมอสนะครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะพามาชมครับ กับรถรุ่น 4 ประตูครับ Highlander ก็คือทรงสูงเนาะรุ่น Z ครับ สีขาวมุก คันนี้เลยงามๆเลยครับ คันนี้ พร้อมล้อแม็กครับ คันนี้ไม่โหลดจัดทรงนะครับ TE ครับ TE 37ครับ หยอดแดง สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆคันของ Cab 4ตัวนี้กันครับผม ว่ามีความสวยขนาดไหนเนาะคือคันนี้ไม่โหลดเลยนะครับ ใส่ยางเบอร์ 265/60 R18 ก็คือมันจะพอดีซุ้มเลยแบบนี้ สีขาวมุกก็สวยนะครับผมใช่ จะเป็นสีขายดีก็คือสีขาวมุกแล้วก็สีเทาแลมโบครับเนาะอันนี้ครับกระจังด้านหน้าครับผม พร้อมไฟตัดหมอกสวยๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นรอบๆคันครับผมสีขาวมุก คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ลงเป็นสีเทาแลมโบไปนะครับ ใส่แม็กเหมือนกันก็คือแต่ใส่แม็กเป็นแม็กใบพัดตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับรุ่น Z เหมือนกัน แต่ใส่เป็น TE 37ครับหยอดแดง ยางเบอร์เดียวกันเลยนะ 265/60 R18 ก็คือลูกค้าก็เน้นขับนุ่มๆเนาะไม่โหลด ไม่โหลดไม่ดัดแหนบครับ ไม่ตัดโช้คขับสบายเลยคันนี้ครับ นี่ครับตัว Z ก็สังเกตง่ายๆเนาะบางคนก็ไม่ทราบใช่ไหมครับว่าตัวไหนตัว Z ตัวไหน LDA เนาะทรงมันเหมือนกัน อันนี้ตัว Z จะสังเกตง่ายๆเลยครับ จะเป็นรูปตัว Z ด้านนี้ ส่วนตัว LDA นะครับ จะไม่มีตัวหนังสือตรงคำว่าตัว Z ครับ แต่ภายนอกดูก็คือคล้ายๆกันเลยเนาะใช่ไหมบางคนดูไม่ออกเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันเลยครับ ตัว Z ว่าเบาะคูแม็กมีความสวยขนาดไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถของตัว Z กันเลยครับ นี่ครับผมจะเป็นภายในของตัว Z นะครับ เป็นหนังล้วนเลย เย็บด้วยด้ายขาวครับ กระจกปรับไฟฟ้าครับใช่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับใช่จะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าใครสนใจที่ว่าอยากได้เป็นเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยครับ เป็นผู้หญิงขับหรือว่าชอบความสบายอย่างเงี้ยแจ้งได้นะครับ เพราะรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาครับผม ฟังก์ชันบนพวงมาลัยก็จัดเต็มเลยครับ ทั้ง cruise control รับเสียง กดวางสายเพิ่มเสียงครับ ลูกเล่นเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ ปัดสวยๆเลยครับผม จอ Android ครับ สามารถรองรับAndroid แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยครับ จอได้ ภายในก็จะสวยเลยครับ ทั้งคอนโซลก็เป็นหนังหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนัง แต่โดดเด่นของเขาเลยก็คือเบาะหนัง Coolmax ครับ ตัวนี้ก็คือจะกันความร้อนได้ดีกว่าเบาะผ้าหรือเบาะหนังทั่วไปครับว่าตัวนี้ เป็น Coolmax เลยครับผมลายสวยนะครับเบาะหนังตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับผม เบาะหนัง Coolmax เหมือนกันนะครับ ด้านหลัง ลายสวยเลย ตัว Z ครับจะมีตัวนี้ด้วยครับแอร์ด้านหลังครับ นี่แอร์ด้านหลัง ส่วนตัว LDA ครับตัวสูงกับตัวเตี้ยก็จะไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ ยังไงเอ่ยอันนี้ก็มีลำโพงด้านหลังด้วยครับตัว Z สองตัวเลยลำโพงด้านหลังให้ครับ เป็นไงครับทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายในเขาก็สวยมากๆเลยเนาะตัว Z สี่ประตูทรงสูงครับรุ่น Z เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกครับตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมชมภายนอกแล้วก็ภายในของ Cab 4 Highlander Z ไปแล้วครับ สวยไหมครับถูกใจไหม ถ้าถูกใจครับคันนี้ผมจัดโปรอยู่ครับผมดาว 69,000 คือออกรถจบอยู่ที่ 69,000 เลยพร้อมล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับ ใช่ แต่งสวยๆแบบนี้เลยครับจากศูนย์เลย ก็ลูกค้าท่านใดครับสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยครับผมเซลมอสครับ เดี๋ยวผมจะ เขียนเบอร์ไว้ด้านล่างเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อโทรมาสอบถามรายละเอียดปรึกษาได้ตลอดเลยครับยินดีให้บริการครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดี ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ